พี่ทำแบบนี้เร็วๆอ่ะพี่ทำ
อ่ะพี่ถ่ายวิดีโออ่ะ
แม่
<laughs> ชื่ออะไรครับ
ชื่อพิมพ์ใจอ่ะ
บ้านอยู่ไหน บ้านอยู่ฝั่งไหน
หนูค่ะ
เอาไม่กลับบ้าน
พี่เหมือนพี่ไหม
ไม่เหมือน เหมือนหมู
ฮะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:30นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินเที่ยวกันที่สะพานมอญอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เราก็มาที่สะพานไม้นะครับ เป็นเวลา 5:45 เราจะมาเดินเที่ยวกัน ที่สุวรรณคีรี
สุวรรณคีรี ตอนเย็นอากาศดี
โอ้ตอนเย็นคนก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะ เดินไปถึงฝั่งนู้นเลยไหม
เองจะเหนื่อยกันไหม ไม่ให้เขาดูรูปไหนหรอสักนิดนึงเขาอยากได้ดูเนี่ยเห็นสักใบหน้าตัวเอง
ดูทำไม
ชุดหนึ่ง80 บาทต่อคนค่ะ ที่พักกัน ค่ะผักมอนจะเดิน6:30ถึง7 โมงนะคะ
ถ่ายรูปคู่กับหนูก็ได้ค่ะถ้าพี่ยังไม่กลับก็ถ่ายรูปคู่กับ
มาดิ
เต็งใครนะสิชันมากอะ
หืม
เต็งวิวก็สวยนะเต็ง
ไปดิ เนี่ยสวย
ตัง20เอง แบ่งกันด้วย
เธอตั้งก็ได้นะ
เนี่ย ก็ให้มันอีก5 บาทเขาไม่มีเหรียญ ปะแป้งไหมคะพี่ถ่ายรูปคู่กับหนูก็ได้ค่ะถ้าพี่ยังไม่ปะก็ถ่ายรูปคู่กับหนูได้นะคะ สวยกว่านะ พี่ยังไม่ได้ทำ ถ้าจะลงมา6:25ค่ะ
ค้าง2 วิ คนไปล่องเรือเยอะมาก
นี่สวยอ่ะตัวเอง
มาเลยมา
ไหน ให้มาถ่ายไปยัง
เป็นสะพานปูน
เพื่ออะไรอยู่ ไม่ระวังพี่สิ่งนี้ใช่ไหม ไม่น่ารักเลย
ตะวันรับขอบฟ้า อืม ไป เดินเดิน
นี่เวอร์ นี่เวอร์เป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ เขาเริ่มกลับเข้ามากันแล้ว
พี่เราจะเหมือนกันเลย
เอ้า มีเหมือนกันเลย
ไหนอะ
ไปเอามาจากไหน
ไปซื้อมา
ไปที่อะไรวัดเลยนะ
ร้าน 20
วัดฮะ
ฮะ นี่เหรอ20
คนนี้ซื้อมา35 บาท
ร้าน20มี20
อืม
แต่สี่อ่ะมี140พี่ทำอย่างนี้ตบมือแล้วก็ต่อยแล้วก็ทำอย่างนี้นะ
บ้านอยู่ไหน เอ้า
พี่ทำแบบนี้เร็วๆอ่ะพี่ทำ
อ่ะพี่ถ่ายวิดีโออ่ะ
แบบนี้เร็วๆ แม่
<laughs> ชื่ออะไรครับ
ชื่อพิมพ์ใจอ่ะ
บ้านอยู่ไหน บ้านอยู่ฝั่งไหน
หนูค่ะ
เอาไม่กลับบ้าน
พี่เหมือนพี่ไหม
ไม่เหมือน เหมือนหมู
ฮะ
เหมือนหมู เออมันใกล้ไป
แม่หนูดูพี่ว่าหนูจะเป็น
ฮะ ดูดู โอเค
หนึ่งไอ้ร้อน
ไม่ได้กดไม่ได้กด
ร้อนมาก
ร้อนร้อน
เดี๋ยวมัน
วิดีโอ
ระเบิดพุ่ง
เดี๋ยวระเบิดใส่หน้ามาอยู่ใกล้อ่ะ เคยนั่งเรือปะ ฮะเคยนั่งเรือปะ
ฮะ ไม่เคย
อ้าวมีคนกระโดดน้ำไม่มีเหรอ
ไม่มีแล้วตำรวจจับไปแล้วเพราะว่าขโมยโทรศัพท์แค่
อ๋อ กันออกหยิบโทรศัพท์กระโดดลงไปเลย ไม่รู้
ขโมยโทรศัพท์ แค่
ไม่กลับบ้านอีกเหรอ
พี่ดูนะสอง
อะไรสอง
<laughs> ต่อพี่ดูนะมันเป็นอันนี้มันไม่เท่ากันฟังอันนี้จะไปอยู่ด้านนี้
สอง อืม
เห็นไหม
โอ้ ทำได้ไงอ่ะ
ก็นิ้วนี้กับนิ้วนี้มันเท่ากันไง
ไหนไหน
นี่นะ
เฮ้ยทำได้ไงอ่ะ โอ
พี่ทำอ้ย่างนี้มา
อะไร
ทำแบบนี้ได้ไหม
ทำได้
ไหน พี่ทำอย่างนี้นะ
เนี่ย เออ
แบบนี้ล่ะ
ทำไม่เป็นแล้ว อันนี้ยากเกิน ไปเดี๋ยวพี่เดินเที่ยวก่อนเดี๋ยวพี่เดินเที่ยวก่อน
ไปเลยขอดูหน่อย
เห็นปะเห็นหน้าปะ โอ้ย ไปไปพี่เดินเที่ยวก่อนนะ
พี่วันนี้คนหนึ่งคนเดิน
ฮะ
วันนี้วันเสาร์คนหนึ่งคนเดิน
อ๋อมีถนนคนเดินใช่ปะ
ใช่ค่ะพวกหนูจะไปเล่นบ้านลม
ถึงกี่ทุ่ม
2 ทุ่ม
อ๋อ
5 ทุ่ม
นี่น้องน้องปะแป้งปะแป้ง
พี่ตุ๊กตาเหรอ
กระโดดน้ำจนหายไปแล้วแป้งอะ
โอ้ย
ฝากคนหนึ่งได้ไหม
ได้
เนี่ยนั่ง เดี๋ยวมารับ
โอเค
โอเค
อย่าไปจับ
เขาไม่ได้ดู
ไม่ถ่ายแล้วครับ
เขาพูดจริงๆเมื่อกี้นี่ไม่ได้ดูเลยนะเขาจับมาไป แล้วมันแบบอ่อนมากก็แบบเกือบหล่นน่ะ
อืม
ชื่อว่าโดน
หืม
โอ้ผู้หญิงเยอะอ่ะ หมอกเริ่มมาแล้ว
โอเคโอเค แล้วก็เดินอย่างเงี้ยนะ
ตัวเองจะเดินตกใช่ไหมสู้เด็กไม่ได้
เขาเห็นร่อง เขาเห็นร่องเขาก็เดิน
นี่เราเดินมาถึงกันตรงนี้ละ
ตรงกลางใช่ไหม ใช่ด้วย ตอนนี้แค่ครึ่งทาง กี่ร้อยเมตรนะ500ป่ะ
โอ้ไม่ใช่500
600 600
ไปกลับก็
ไม่รู้
ไปกลับก็
1 กิโล กิโลอัพ
หน่อยลบหน่อย ลบหน่อยแล้วลบหน่อยลบหน่อยลบหน่อย
ตัวเอง
บรรยากาศบริสุทธิ์
เมื่อกี้น้องบอกน้องซื้อมา20
ฮะ
เหมือนกันเลย <laughs>
ยอมใจ
นี่ไงมีแคมปิ้ง ครับสำหรับคลิปนี้เราจะลาไปด้วย ภาพตะวันตกดิน บรรยากาศสวยๆ